โฆษกรัฐบาลแถลงมติครม.ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน กระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือด้านใดบ้าง เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำครั้งที่ 22 ครับในวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ครับ วันนี้มีหลากหลายประเด็นเรื่องราวนะครับโดยเฉพาะเรื่องมติของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีข้อสั่งการเรื่องการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2569 ในวงเงิน 3.78 ล้านล้านบาทนะครับซึ่งผ่านไปแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการประชุมพิจารณาของคณะกรรมาธิการงบประมาณ 69 นะครับส่วนเรื่องของงบกลางที่ขณะนี้ให้ความสนใจและติดตามครับยอดอยู่ที่ประมาณ 157,000 ล้านบาทขณะนี้อยู่ในการพิจารณาของอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการนะครับรวมถึงเรื่องของงบกลางต่างๆที่แต่ละกระทรวงและส่วนราชการได้เสนอมาซึ่งวันนี้ยังไม่ได้มีการเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อให้กระบวนการต่างๆนั้นไปพิจารณากลั่นกรองให้รอบด้านและนำกลับเข้ามาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปครับ นอกจากนี้ครับยังมีการท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการผ่านไปยังส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะสำนักงบประมาณและทุกหน่วยงานครับโดยเฉพาะกรอบของกฎหมายในรัฐธรรมนูญมาตรา 144 นะครับที่บัญญัติไว้ว่าการกระทำด้วยการประการใดๆที่มีผลให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาหรือกรรมาธิการ มีส่วนไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่ายจะกระทำไม่ได้ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้ส่วนราชการต่างๆให้ดูรายละเอียดในรัฐธรรมนูญมาตรา 144 ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายและรัฐธรรมนูญครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีมีหลากหลายประเด็นนะครับจะให้
ผมขอมาที่เรื่องแรกเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของวันนี้กระทรวงเกษตรนะครับ ขอเสนอครม.นะครับ พิจารณาอนุมัติงบปี 68 นะครับ งบกลางวงเงิน 1,309 ล้านจุด76 ล้านบาทเศษนะครับ เพื่อดำเนินการแผนงานโครงการฟื้นฟู เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี 67 เพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ให้ความสำคัญและก็มุ่งเน้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์ที่ติดตามต่อมาต่อเนื่องนะครับ เรื่อยมาจนได้การอนุมัติในครั้งนี้นะครับ มีการโครงการฟื้นฟูทั้ง2ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะใช้เงินรวม 848.66 ล้านบาท อีกส่วนหนึ่งจะเป็นฟื้นฟูเกษตรกรประสบอุทกภัยทางใต้ วงเงิน 461.10 ล้านบาทนะครับ โดยรายละเอียดเป็นดังนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับกระทรวงเกษตรได้ดำเนินการตามโครงการดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมถึง 31 ตุลาปี 67 นะครับ แต่งบประมาณดังกล่าวไม่เพียงพอต่อการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ รวมถึงไม่ครอบคลุมในพื้นที่ทางใต้ที่เกิดปัญหานะครับ เลยได้มีการนำเสนอไปทางสปช.นะครับในคราวประชุมครั้งที่ 2/68 เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2567 นะครับ ให้ที่ประชุมมีมติเห็นชอบในกรอบวงเงินเพิ่มเติม 1,989.72 ล้านบาทนะครับตามที่กระทรวงเกษตรเสนอและก็ได้ดำเนินตามขั้นตอนต่างๆระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อให้การดำเนินโครงการที่เป็นไปด้วยความโปร่งใสและก็ใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ต่อมานะครับเพื่อให้การช่วยเหลือของประชาชนครอบคลุมถึงพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศรวมทั้งช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยปี 67 และก็สามารถฟื้นฟูและประกอบอาชีพทางเกษตรได้อย่างรวดเร็วเกษตรจึงขออนุมัติงบกลางดังนี้นะครับทั้งรวมทั้งสิ้น8โครงการ2โครงการแรกนะครับจะเป็นการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี 67 รวมวงเงิน 848.66 ล้านบาทจะเป็นเรื่องการช่วยเหลือทางด้านข้าวนะครับเพื่อลดการใช้จ่ายในการซื้อปัจจัยของการเกษตรลดต้นทุนการผลิตข้าวที่วงเงิน 820.21 ล้านบาทเศษนะครับแล้วก็โครงการการส่งเสริมอาชีพด้านการประมงเลี้ยงสัตว์ในบ่อพลาสติกและในกระชังบกของกรมประมงนะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยด้านประมงนะครับรวมในพื้นที่กว่า 30 จังหวัด ยกตัวอย่างเช่นลำพูนหรือพิษณุโลกนะครับแล้วก็ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรในการเลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อพลาสติกวงเงิน 28.45 ล้านบาทนะครับ อันต่อไปนะครับจะเป็น 6 โครงการรวมของการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้นะครับปี 67 นะครับอันที่ 1 ก็จะเป็นเช่นเดิมครับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของข้าวของกรมการข้าวนะครับ ส่งเสริมการเพาะปลูกแล้วก็ลดการค่าใช้จ่ายต่างๆในปัจจัยการผลิตใช้วงเงิน 51.16 ล้านบาทนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นของกรมประมงนะครับเพื่อฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยเช่นเดิมนะครับที่แล้วก็สร้างอาชีพต่างๆให้กับพี่น้องชาวประมงนะครับอีก 62.40 ล้านบาทนะครับ อันที่3นะครับจะเป็นการเพิ่มเติมของทางด้านปศุสัตว์นะครับที่ทางใต้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับมีการเสียหายในหลายส่วนก็จะมีการส่งเสริมด้านอาชีพของสัตว์ปีกมีการปลูกพืชอาหารสัตว์แล้วก็ลดรายจ่ายต่างๆนะครับใช้วงเงินรวมทั้งสิ้น 14.44 ล้านบาทนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการฟื้นฟูเกษตรกรหรือการซ่อมแซมเครื่องจักรกลนะครับเป็น2ส่วนก็คือการฟื้นฟูและปรับแผนเปลี่ยนการผลิตตามแผนเกษตรเดิมเพื่อบริหารจัดการเกษตรเชิงรุกหรือเขาเรียกว่า AGIMAP นะครับจะเป็นการใช้พื้นที่ของอุทกภัยที่ผ่านมาเพื่อวิเคราะห์และปรับปรุงเพื่อให้เกิดประโยชน์ด้านต่างๆในอนาคตได้มากที่สุดนะครับใช้วงเงินทั้งสิ้น 33.25 ล้านบาทนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นการของโครงการสกัดระบาดของศัตรูพืชนะครับสนับสนุนพันธุ์พืชต่างๆอีก 197.80 ล้านบาทและสุดท้ายก็จะเป็นมาตรการการลดหนี้สินของสมาชิกเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรนะครับ โดยใช้วงเงินรวมทั้งสิ้น 102.05 ล้านบาทเศษครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของความน่ายินดีของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ ทางครม.และทางท่านนายกโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีได้ผลักดันมาต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ เรื่องที่2นะครับของกระทรวงเกษตร
ฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้มีหลายเรื่องสำคัญที่จะมาแถลงกันให้ทราบค่ะเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายปี 2568 งบกลางค่ะ วันนี้ค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2568 ค่ะซึ่งเป็นงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นภายในกรอบวงเงินที่ 1,418.01 ล้านบาทค่ะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าให้แก่ประชาชนนะคะสำหรับค่าไฟฟ้าเดือนตุลาคมจนถึงธันวาคม 2567 ค่ะโดยเป็นกรอบวงเงินของการไฟฟ้านครหลวง 222.96 ล้านบาทและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค 1,195.05 ล้านบาทค่ะและให้การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเบิกจ่ายจากสำนักงบประมาณต่อไปค่ะซึ่งก็ให้เบิกจ่ายในงบเงินสนับสนุนประเภทเงินอุดหนุนทั่วไปค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะคลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ